ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ หลังส่งสามีแมทธิวดีนเข้ารับการรักษาอาการป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีรถจากสถานพยาบาลมารับไปนั้น ภาพต่อมาของลิเดีย คือเจ้าตัวได้ให้เจ้าหน้าที่มาทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อครั้งใหญ่ แบบทุกซอกทุกมุมในบริเวณบ้าน พร้อมกับมาอัปเดตอาการของตนเองและลูกๆเป็นระยะระยะ โดยเธอบอกว่าตอนนี้ทุกคนยังเป็นปกติ แต่วันนี้ สิบสี่ มีนาคม ทุกคนในครอบครัวและคนใกล้ภายในบ้านจะไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และตอนนี้ต้องกักตัวเองเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน เพื่อเฝ้าดูอาการต่อไป จากเหตุการณ์ดังกล่าว ลิเดียบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด และกำชับให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี เพราะต้องเผชิญกับภาวะนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ลิเดียในฐานะคุณแม่ลูกสอง และลูกๆยังเล็กมาก ได้โพสต์ข้อความไว้บนสตอรี่ ไอ จี โดยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมาก แต่ถึงเหนื่อยมากก็นอนไม่หลับ และได้พูดถึงสามีสุดที่รักด้วยความคิดถึง กับช่วงเวลาต้องห่างกันชั่วคราว เพราะไม่สามารถไปเยี่ยมดูอาการได้ ส่งกำลังใจให้ลิเดียและครอบครัว ให้ปลอดภัย และแมทธิวดีนหายป่วยสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันนะคะ ล่าสุด ลิเดียได้โพสต์เล่าไทม์ไลน์ของแมทธิว ผ่านอินสตาแกรมระบุว่า พี่แมทขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ และเป็นห่วงทั้งครอบครัว พี่แมทขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน ขอชี้แจงรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง พี่แมทแทบจะไม่มีอาการเลย ไม่มีน้ำมูก ไม่มีไอ ไม่เจ็บคอ แต่เบื้องต้นเมื่อสองวันที่แล้ว ปวดเมื่อยเล็กน้อย เข้าใจว่าเกิดจากการออกกำลังกาย เพราะวันอาทิตย์ซ้อมหนักกลางแดด ตามมาด้วยการคัดจมูกนิดหน่อย เหมือนเป็นภูมิแพ้ธรรมดาที่เขาเป็น แต่วันต่อมาพี่แมทก็มีไข้อ่อนๆ สามสิบหกจุดเก้า ถึง สามสิบเจ็ด กว่า เลยไปเช็คที่โรงพยาบาล เผื่อจะเป็นอะไร เมื่อถึงหน้าโรงพยาบาลก็จะมีการยิงปืนเลเซอร์ เพื่อวัดอุณหภูมิ ของพี่แมทบอกว่าไม่มีไข้ แต่ด้วยการที่เขาไม่ค่อยเชื่อในความแม่นเลเซอร์ เขาเลยขอตรวจอย่างละเอียด และผลตรวจคือ สามสิบแปดจุดสาม มีไข้ เพราะฉะนั้นการตรวจโดยปืนเลเซอร์แบบนี้ ตามที่ต่างๆอาจจะไม่ได้แม่นยำเท่าไหร่นัก พี่แมทไปตรวจเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสาม สอง ขั้นตอนต่อไปหลังจากรู้ว่ามีไข้คือ ตรวจหาเชื้อโรคจากจมูก เพื่อตรวจว่าเป็นหวัดใหญ่ไหม ผลรู้ภายในหนึ่งชั่วโมง ซึ่งพี่แมทไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ คุณหมอให้ตรวจต่อ ไวรัสอีก ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ ผลรู้ภายใน แปด ชั่วโมง คุณหมอแนะนำต่อให้ตรวจเช็คโควิด สิบเก้า เพิ่ม ซึ่งผลจะรู้วันรุ่งขึ้น คุณหมอส่งตัวพี่แมทกลับบ้านพร้อมกับคำแนะนำ การปฏิบัติตัวเบื้องต้น เราจ่ายค่าตรวจไปทั้งหมดหมื่นกว่าบาท แล้วคนที่ไม่สามารถจ่ายเท่านี้ จะมีการตรวจไหม สาม กลับมาถึงบ้าน พี่แมทแยกตัวออกจากทุกคนในบ้าน เพื่อป้องกันไว้ก่อน ระหว่างที่รอผล พี่แมทสั่งปิดค่ายมวยทันที เผื่อว่าผลออกมาเป็นบวก คืนนั้นก็ทราบผลว่า ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ไม่ได้เป็น ต้องรอผลโควิด สิบเก้า วันรุ่งขึ้น ซึ่งช่วงตอนกลางวันที่ผ่านมา ก็ได้รับการยืนยันว่าเป็น สี่ มันคือการรับผิดชอบต่อทุกคนและต่อสังคม ที่จะต้องแจ้งให้ทราบนะ เพราะคนที่เจอเราและคนอื่นๆจะได้เฝ้าระวัง และป้องกันปฏิบัติในทางที่ดีที่สุด ปัญหาตอนนี้คือ เราควรระวังกันกี่ต่อ คนที่เจอพี่แมทต้องกักตัว และคนที่เจอเดียต้องกักตัว และคนที่เจอคนที่เจอเดียต้องกักตัวไหม ใครบ้างที่ควรไปตรวจ ต้องรอมีอาการก่อนไหม อันนี้ไม่โทษใคร หรือคิดว่าใครจะมีคำตอบนะ แต่แค่ระบายถึงปัญหาของโลกใหม่ที่มีข้อมูลน้อย ห้า ตอนนี้พี่แมทได้มีรถมารับไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อย ทางครอบครัวไม่สามารถเยี่ยมหรือเจอได้ เท่าที่เจ้าหน้าที่บอก ต้องอยู่เฝ้าดูแลรักษา จนกว่าจะตรวจแล้วไม่พบเชื้อ หก ทางครอบครัวทุกคนจะไปตรวจวันพรุ่งนี้ ตอนนี้คนในครอบครัวยังไม่มีอาการ ไม่มีไข้ ลูกๆยังปกติ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ มันใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด และจำนวนของคนที่เป็นคงมากกว่าที่เรารู้